โอ้โห ธรรมดาที่ไหน โอ้โหมันเปิดทั้งโลกเลยนะครับ
ใช่ มุมกล้องมุมกล้อง
โอ้โห สวัสดีทุกคนก่อนนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่แบงค์
สวัสดีครับเอมี่ครับต้อนรับทุกคนครับเข้าสู่รายการ Channel V Thailand V Volunteer
พวกเราจิตอาสานั่นเองค่ะ
นะครับ
ก็สำหรับ1เดือนที่ผ่านมาเนอะ Summer Sonic
ครับ ครับผม
กับงาน
โอ้โห
V Bonus Sing Music Madness Contest Summer Sonic 2012 นั่นเอง
ครับ
ซึ่งเราก็ได้บอกกติกา
กติกาครับผม
กติกาแล้วก็
ครับ
อย่างที่เราเห็นกองน้ำสิงเยอะมาก
โอ้โหทั้งผลิตภัณฑ์ของสิงห์
ค่ะ
นะน้ำดื่มสิงห์
โซดาสาหร่ายมาฮิตะ
บีอิง
อ่ะ
ก็กองเต็มรายการของเราเลย
ใช่เยอะแยะ
เราก็ร่วมโปรโมทนะฮะ
มาก ค่ะ
อัปเดตต่างๆ ว่าเป็นยังไงมายังไงกันบ้าง
อ่ะแน่นอน
โอ้ส่งกันมาเยอะแยะมากมาย
ค่ะ
โอ้โหมาถึงแล้วฮะ
แล้ว ตอนนี้เราได้ผู้ชนะทั้ง
ครับผม
6 คนแล้วค่ะ
ถือว่าเป็นผู้ชนะถูกต้องเลย
ใช่
แย่งชิงกันมา โอ้โห
อ่ะ
หกผู้โชคดีนะครับ ที่จะได้ไปเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ พร้อมทั้งชมคอนเสิร์ต
ค่ะ
Summer Sonic กับสิงห์
แน่นอนเลย 5 วัน 3 คืนนั่นเองแบบจัดเต็มเต็มอิ่มเลยทั้งเที่ยวดูคอนเสิร์ตช้อปปิ้งทุกอย่าง
ครับ โอ้โห อยากรู้ไหมว่าเป็นใครหกคน
อยากรู้ค่ะ
ไปเลยฮะ ไปลุ้นพร้อมกัน
สำหรับกิจกรรม V Bonus Sing Music Madness Contest Summer Sonic 2012 ที่จัดขึ้นโดยสิงห์คอร์ปอเรชั่นจากจำนวนคนที่ส่งเข้ามาทั้งหมดกว่า 800 คน และจำนวนผลิตภัณฑ์สิงห์ทั้งหมดมากกว่า 4,000 ชิ้น เราก็ได้คัดเลือกผู้เข้าสัมภาษณ์เมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยมีบรรยากาศทั้งความสนุกสนาน และความตื่นเต้นของเหล่าผู้โชคดี บรรยากาศจะเป็นยังไง เราไปชมกันเลยค่ะ
ตอนแรกทราบข่าวจากการดู VTR ค่ะที่ VJ FIFA ค่ะเป็นพิธีกร
ทราบจาก Facebook ค่ะ ชื่นชอบพิทบูค่ะ อยากจะไปดูพิทบู
อยากดูริฮันน่า She is my idol
พิทบูครับ อยากจะไปโยกกับเขา
อยากไปดูวง Perfume ค่ะ ชอบเวลาเขาเต้นอะอยากไปดูรีฮาน่าค่ะ เพราะว่าเป็นผู้หญิงที่ perfect มากค่ะ
อยากเที่ยวญี่ปุ่นด้วยแล้วก็อยากดูริฮาน่า
อยากไปดูคาริแกนกับกรีนเดย์จะดูแกะ ถ้าได้ไปก็นาทีนะอะไรก็ได้แล้วค่ะ
และนี่ก็คือโฉมหน้า 6 ผู้โชคดีที่จะได้ไปร่วมกิจกรรม V Bonus Sing Music Madness Contest Summer Sonic 2012 กับเราค่ะ
ชื่อกิตพรวิรกุลครับ ชื่อเล่นชื่อกิตครับ ตอนนี้ทำ Organize เป็น Marketing เพิ่มยอดขายให้ลูกค้า เป็นคล้าย Marketing Service นะครับเคยไปเที่ยวอย่างเดียวครับ ไม่เคยไปดูคอนเสิร์ตหรือปาร์ตี้อะไรเงี้ยครับ ไม่เคยไป
ชื่อทีซินีนะคะ โอราวิชลสิริค่ะ ชื่อเล่นชื่อมิกิค่ะ ตอนแรกเห็นว่าได้ไปญี่ปุ่นแล้วก็มีหลาย ๆ วงที่เราอยากไปนะคะเมเดย์ค่ะ หรือว่าอู่เย่เทียนนะคะ ซึ่งเป็นวงที่หลงรักเสียงของนักร้องเลยค่ะ ก็คิดว่าไม่ส่งไม่ได้แล้ว
ชื่อนางสาวนัชพิมพ์รัตนาสินนอกค่ะ ชื่อเล่นชื่อโบ๊ทค่ะ คือตอนแรกคิดว่าได้ดูอีกวันที่ 18 ตอนแรกอยากดู Green Day กับ Franz Ferdinand แต่ไม่เป็นไรค่ะ วันที่2ก็มี Foster the People ค่ะ ชอบรถไฟมากค่ะ อยากลองขึ้นชิงคาหนูว่าหลายๆคนก็น่าจะอยากไป
ชื่อ
นรพิษพันธุเตชะครับ ชื่อเล่นชื่อปู้ครับ ตอนนี้ทำอยู่โฆษณาครับทำเอเจนซี่เป็น marketing ครับ ชอบเสพดนตรีครับ ที่อยากดูที่สุดคือ Sigur Rós ครับ ที่เวที Mountain Stage Franz Ferdinand Gotye Walk off the Earth มีอยู่ประมาณสัก 7-8 ศิลปินที่อยากดูครับ
ชื่อพิมพงาวิระโยธินค่ะ ชื่อเล่นชื่ออ๋อมค่ะ ตอนนี้ทำงานเป็น AE อยู่ที่ Hakuhodo Bangkok ค่ะ อยากดูคอนเสิร์ต Foster the People ค่ะ สักครั้งหนึ่งเราอยากจะไปดูคอนเสิร์ตเขาจริงๆอะค่ะ
ชื่อสุดหาไทยวินานีค่ะ อยากดูริฮานน่าเพราะว่าร้องเพลงริฮานน่าอยู่
Yeah, standing ovation. Oh, yeah.
เพิ่งไม่เห็นแบบเป็นวงที่แบบชอบมากตั้งแต่เด็กๆ ก็คือวง Tears for Fears 80 ชอบมาก
หลังจากนี้นะคะเราก็จะมีภาพบรรยากาศและการติดตามทริปพิเศษครั้งนี้กับพวกเขาทั้ง 6 คน ที่จะไปตะลุยเที่ยวประเทศญี่ปุ่น พร้อมเข้าชมเทศกาลดนตรีระดับโลกอย่าง Summer Sonic 2012 โอกาสหน้าติดตามให้ดีว่า Channel V Thailand และสิงห์คอร์ปอเรชั่นจะพาไปเที่ยวที่ไหนกันอีก รับรองว่าพิเศษไม่แพ้ครั้งนี้แน่นอนค่ะ
เห็นกันไปแล้วนะครับ 6 ผู้โชคดีครับ
ค่ะ
ที่จะได้บินลัดฟ้าไปที่ประเทศญี่ปุ่นไปที่โตเกียว
นี่แล้วก็ที่สำคัญนะคะที่ดู Summer Sonic 2012 นั่นเอง
ครับโอ้โหก็หลายๆ
ค่ะ
คนก็อยากดูศิลปินที่คุณชื่นชอบ
แน่นอน
นะครับโอ้โห
คือแบบว่ามีหลากหลายสไตล์มากบางคนแบบว่าอยากดูเหมือนแบบ Mayday บางคนอยากดูแบบฮิปฮอปป๊อปอะไรอย่างงี้อิจฉาใช่ปะ
ครับ โอ้หล่อมากเลย ครับ ครับ คนแรกหล่อมากครับ
<laughs> เราว่าพี่แบงค์อีกค่ะ
ครับ อย่ามานะอย่ามาสมัครวีเจนะ
แต่ว่าวันศุกร์นี้เขาจะมา
ถูกต้องครับทั้ง6ผู้โชคดีครับจะมาร่วมพูดคุยกับเรานะครับพร้อมทั้งนะครับ
ค่ะ
คุณธีรทิพย์มหาคุณนะฮะก็จะมาเป็นตัวแทนของสิงห์นะครับ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งเป็นผู้จัดการแผนกกิจกรรมและคอนเสิร์ตต่างประเทศนั่นเองบริษัทบุญรอดเทรดดิ้งจำกัด
นะครับ ครับผมก็เดี๋ยวมาเจอกันนะทั้ง 6ผู้โชคดีพร้อมทั้งคุณธีรทิพย์ด้วย
ค่ะ นี่ ใช่ก็จะมาพูดคุยเนะว่าเขาตื่นเต้นขนาดไหน
ครับ
แบบว่าจะน่าสนุกขนาดไหนแล้ว
นะ
plan จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราเข้าไปอยู่ในกระเป๋าเดินทางเขาดีไหม
ครับ ครับผม <laughs> เออ แล้วก็ขโมยเนาะขโมยของเขา
<laughs> ไม่ใช่ไปด้วยไง
<laughs> ออกไปด้วย <laughs> โอเคนะ เดี๋ยวยังไงเจอกันวันศุกร์นี้
แน่นอนเลยค่ะ
นะครับ